ได้เวลาขึ้น
คิดว่าต้องวินไหมคะ
บอกไม่ได้ฮะ ตอนนี้มันอยู่ในใจ
หนูเชื่อว่าพี่ทำได้
เฮ้ย
君の虜になってしまえばきっと。
เฮ้ยเป็นกำลังใจให้อย่างงี้สู้ตาย เออสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผม กลับมาเจอกันในบรรยากาศเช้าๆเลย วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยทุกคน เพราะว่าวันนี้พี่มีโปรแกรมที่จะเดินทางขึ้นเขากัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่แล้ว และที่สำคัญทริปนี้นะ ไปคนเดียวด้วย
ไปคนเดียวด้วย
ขอโสดสักวันเป็นของขวัญได้บ่เป็น
ไอ้นี่หาเรื่องซะแล้ว
และสถานที่ที่เราจะไปวันนี้นะครับ ไม่เคยไปเลย โซนแถบแถบตะวันออก ไม่เคยไปเลยนะครับ เราไม่เคยพารถไปขึ้นเขาแถวนี้เลย ทริปนี้ก็จะเป็นทริปแรกที่เราจะพาเจ้าลูกเบี้ยของเราเนี่ย ไปขึ้นเขาตาเหมือน หรือเขาตาเหมียนนี่แหละ พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเขาเรียกอะไร แต่ที่แน่คือเขาน่าจะเป็นเขาตาเหมียนอยู่แถวแถวระยองครับ ทุกคนวันนี้เราจะไประยองกันเลย ตอนนี้ตีสี่แล้วเราต้องออกเดินทางแล้ว เรานัดยิ้มไว้แล้ว เดี๋ยวเจอกันกลางทางเพราะว่ายิ้มเอาสปอร์ตไรเดอร์ไป ส่วนพี่เอาคาริเบียนไป ไปครับเดินทางกันดีกว่าครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเส้นทางที่เรามารอเนี่ยณจุดเนี้ยมันใช่หรือเปล่า
เฮ้ย
เพราะว่าเราดันเสือกทะลึ่งมาเป็นคันแรกเลยครับนำโด่งมาเลย เหมือนกูไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มอ่ะ กูดูไลน์กลุ่มไม่ครบแน่เลย
คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้
เรื่องเรื่องอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันอ่ะถูกไม่ถูกใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้เพราะเราไม่เคยมาทางขึ้นนะครับ แต่ดูรอบๆตอนนี้นี่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ป่ายางมีแต่ป่ายาง อืม เห็นไหมครับทุกคน แต่ที่แน่ๆ ความน่าจะเป็นน่าจะได้ก็คือ มันมีรอยทางวิบาก ซึ่งมันก็น่าจะเป็นทางขึ้นเขาจริงๆนั่นแหละ คงจะอยู่ข้างในอ่ะ หรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่หมุดที่เขาส่งมาให้มันอยู่ตรงนี้ ดีนะเมื่อคืนมีโครงการจะออกมาตอนเที่ยงคืน ถ้าออกมาตอนเที่ยงคืนนะเสร็จเลยมึง มานอนอยู่กับใครก็ไม่รู้
มึงใครเนี่ย
มืดก็มืดอะนั่งคืนแต่ตรงนี้มืดมาก เชื่อได้ แล้วขับรถมาเผลอๆมองไม่เห็นหรอก เวิร์กต้นไม้เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นอะไรเลย ไปครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ชาติด้วยว่าลูกเบี้ยนเนี่ยจะทำภารกิจสำเร็จไหมวันนี้ ในการขึ้นเขาตะเหมียน เขาเรียกกันเขาตะเหมียน
ชีวิตมีเวลาทำอะไรทำอะไรไม่
ตอนนี้มาถึงกันพร้อมหมดแล้ว ดูนี่ว่ามีกี่คัน มาแล้วครับ ยิ้มมาแล้ว เม้นมาแล้ว วันนี้ทั้งหมดเก้าลำ พี่จงก็มาแล้วครับ ผู้นำทางของเรา ปีชาก็มาแล้ว คุณลิขิตนะครับ อ่า มาครบแล้วครับ พี่สี่มาแล้ว รายงานตัวด้วย
รับสมัครตากล้องนะคะให้พี่ชาติใช่ไหม
อ๋อ วันนี้มาคนเดียว
น่าสงสารเหงาเลยนะคะ
วันนี้มาคนเดียวโสดไง
ผมโสดครับ
ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้อง
เดี๋ยวไปหาในป่า ไป เราเดินทางกันดีกว่าฝนตกแล้วด้วยเนี่ยมาแล้วครับเดี๋ยวดูว่าสนุกแน่นอน เก็บวางเลย ไปครับทุกคนพร้อมเดินทางแล้วไปครับ เอ๊แล้วก็คันหลังที่ตามพี่มาก็จะเป็น ไททัน อ่าเดี๋ยวประคองกันไปว่า อ่าเบนซ์ต่อไททันมา ได้ครับ เพราะว่ารถไททันไม่มีวินเดี๋ยวเราต้องคอยเรา
เราเราก็อยู่ข้างหน้า
ใช่ครับเราต้องคอยประคองของไททัน เดี๋ยวจะเอาช็อตไหน โอ้โหเนินแรกนี่สุดยอดเลยอ่ะเห็นแล้วชันมากทุกคน เนินแรกเอาเลย
เนินแรกก็ทุลักทุเลแล้ว
มองเห็นไกลๆอ่ะเห็นป่ะ
ไม่ชันหรอก
นี่ตั้งอยู่ ไอเราก็นึกว่ามันจะง่ายๆไม่ง่ายซะแล้วครับทุกคน
ชันนะเนี่ย
ชันมาก นี่ขนาด
พี่พี่เคยมาไหม
ไม่เคยครั้งแรกเหมือนกัน
รู้ไหมว่าทางเป็นยังไงระยะทางเป็นยังไง
ไม่รู้เขาบอกข้างบนมีเซเว่นอ่ะ
แจ๋วเลย
อืม
ชาติชาติอยู่ไหนหน่อย
ไปมาเออขึ้นไป ไป มันฟรีแล้ว ขึ้นขวาไป ขวาไปหน่อย ขวาไป ขวาไป ไปเลยโอเค
อืม
มัน
เอ้ย ติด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 
ถอยถอยถอยหน้าขวาขึ้นไป ติดติดเยี่ยมลง
ถอยถอย ถอยเปล่า
ขึ้นไปเยี่ยมขึ้นไปลงไป ติด พาไป อ่า ขึ้นใหม่เกาะขวาไหม
ถอยลงมาไหม
เกาะขวาบอกแล้วถ้าขึ้นไม่ได้เห็นไหม
นี่นะคะทุกคน เห็นหินก้อนนั้นไหม โอ้ มันมันแขวนหินน่ะ หินหิน
เอาเลย อ๋อ มันตกไม่ได้วิ่งดีกว่า
เอาเดี๋ยวป่ะ
รอบที่แล้วยังไม่แตกปีก
วินเถอะวินเถอะ
กินเปล่าครับ
อ้าวยอม
ยอมความเร็วแท้
ทำไมเสียงมึงร้องมึงร้องไอ้นี่ยัง
ไม่เอาไม่ใช่เพื่อนไม่สู้
โอเค ตอนนี้ไปดูพี่ชาติค่ะ พี่ชาติกำลังจะขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้มีผู้รอดขึ้นมาได้แค่สามคันนะคะ ไปดูค่ะทุกคน นี่มาแล้วมาแล้วโอ้มาอีกหลายคันเลย พี่ชาติขึ้นมาแล้วนะ โห เขาขึ้นกันมาแบบสบายมากอ่ะพี่เสือไม่น่าโลกขึ้นมาเลยอ่ะ นี่นะคะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ ถอยถอย ส่งเหรอ ตั้งลำใหม่ดีกว่า เปลี่ยนลายใหม่นะคะ อ่ะอ่ะขวาขวาขวา ขวาขวา เออโอ้โหชิลมากอ่ะ ชิลมากชิลมาก ขึ้นง่ายเกินไม่คุยด้วยแล้ว
เฮ้ย
อายเขาอ่ะอายเลยอ่ะ
อายตัวอายมากอ่ะ
อายเลยอ่ะอายอ่ะ
ไม่ สมรรถนะรถมันต่างกัน
อายเลยอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะขึ้นง่ายไม่คุยด้วย
เฮ้ย เขาข่มเราเลย
ไม่ ถ้าถ้าเป็นเป็นเมี่ยนกับเมี่ยนด้วยกันนะมันก็มาด้วยกันทั้งคู่แหละแต่ทีนี้สปอร์ตไรเดอร์อะสมรรถนะมันไม่ได้
อายเขาเลยอ่ะ อายเขาเลยอ่ะ
อืมโอเค
ไม่ใช่เราต้องเราต้องไอ้ทมถุยมาเลย
ต้องขิงใช่ป่ะได้เวลาใช่ป่ะ
อ๋อ
เออได้เวลาแล้วพี่ชาติ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวแม่งต้องกลับไปช่วยมันซ่อมอีกเหนื่อย
ขนาดเนี้ย
ไม่ต้องการอะไร มากไปกว่านี้
อ่ะโอเคครับเป็นไงครับทุกคนถ้ารถมีของอ่ะมันจะขึ้นง่ายเหมือนรถพี่เนี่ยถึงแม้จะเป็นยางเล็กก็จริงแต่ มันขึ้นได้มาได้เรื่อยๆปีกนกมันต้องใช้ทักษะในการขับเยอะพอสมควร ไม่งั้นมันก็จะเป็นเหมือนไอ้สปอร์ตไรเดอร์อ่ะ ถ้ามันขับแบบไม่มีทักษะมันจะเหมือนสปอร์ตไรเดอร์อ่ะ
ได้เวลาถมถุยผู้ใหญ่
<laughs> ขับขับแบบไม่มีทักษะขับปีกนกขับให้รถพังเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> นี่ปีกนกเหมือนกันนี่มีทักษะในการขับนี่ดูนี่
เขามาเหมือนรถเขามีไอ้ล็อกอ่ะ
ไม่มี หนักกว่าด้วย เนี่ย ไม่เห็นจะอะไรเลย
มี traction control
อ่า ไปไป ไปไป เฮ้ย เท่อะ
เดี๋ยวยิงเป็นคอนเทนต์ทุกคลิปอ่ะ
ตอนนี้อะไรยังไม่มาใช่พี่ชาติ
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ อ๋อกำลังไปเอาอะไรนะคะแล้วก็ตอนนี้ถอดอะไรเก่าออกเพื่อที่จะอะไรมาใหม่นะคะจะได้ใส่เลยได้ทันทีแล้วก็เราก็จะลุยกันต่อค่ะทุกคน
โคตรชัน โคตรชันครับล่องหินด้วย โอ้โหค่อยๆปั่นไป ขึ้นได้สบายครับ ไปงานทุกคนทริปนี้รถพี่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ถ่ายนะ
เพราะว่า โอ้ยผายเลย
ถ่ายคันอื่นอยู่ตอนนี้มันลุ้นรถรถเอ่อฟอร์จูเนอร์ขึ้นกันดีกว่าครับ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาได้มาได้เฮ้ยตรงนี้ได้ เฮ้ยตรงนี้ได้ เฮ้ยอีกหน่อยเดียวเฮ้ยได้เอายิ้มหลบยิ้มหลบ เฮ้ย โอ้โห ไปไปไป เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยไปยังจรวดเลย
หัวพังอะดิ
เออโอ้ยคันนี้สุดยอดเลยครับพอขึ้นไปยืนเท่อยู่ข้างบนนี่ดูดิเป็นไงเป็นไงโอ้โห โอ้โหเป็นไงครับฟอร์จูน โอ้โห ดูแม็กดิเท่แต่รู้สึกว่าจะมีรอยนะ แต่ไม่เป็นไรรถลุยเดี๋ยวกลับไปแก้กันไปครับไปไป
ยกยกปุ๊บผมรู้ค่ะยกปุ๊บ
จะบ้ากระจกสีฉัน
วินเถอะ
ถ่ายหน่อยดูลายหินให้หน่อยดูลายหน่อย
เบาเบาเดี๋ยวตกขาวเบา เลย แทงอีกแทงอีก พอแล้วคณะพอแล้วลากวินรอเลย บอลชิดขวา
ขวาขวา
ข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยปีนไปปีนไป พอแล้วไอ้
ได้เวลาขึ้น
คิดว่าต้องวินไหมคะ
บอกไม่ได้ฮะตอนนี้มันอยู่ในใจ
เชื่อว่าพี่ทำได้
เฮ้ย
君の虜になってしまえばきっと
ถ้าหัว
เฮ้ย เป็นกำลังใจให้งี้สู้ตาย เออเอาไงน้องมึงบอกอะไรกูดิ
เฮ้ยคอมเลยตรงอย่างเดียวมันก็ทางเรียบๆอ่ะโอ้โหเฉยๆ
เดี๋ยวไหน
ไหน
ไหนทางเรียบๆเอาเหรอไม่ต้องอะไรตกใจให้เหยียบคันเร่ง
ทางเรียบๆพี่ก็ขั้นมาตึ้งตึ้งตึ้ง ใช่
มึงถ่ายให้กูเลยทีเนี้ยกล้องวันนั้นอ่ะ
เออ ซ้ายซ้าย ติดสปอร์ตซ้ายซ้าย ดูมือเดี๋ยวเออ นั่นแหละ โอเค เอาขวามาขวามา เออ ตรงอย่างเดียว ก้อนใหญ่เหยียบเลยก้อนใหญ่ กระโปงเงาหมดแล้วน่ะ เออ รอเลยเห็นไหม เหยียบมาเลยเหยียบมาเลย เหยียบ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  เหยียบเลย อ้าว อะไรวะ
สองข้างเลย
นี่ไงตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงอย่างเดียวเออ
ซ้ายซ้าย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเดี๋ยวตกเขา เฮ้ยเข้าล่องซ้ายก็ได้ สวยครับสวยรถมีล้อครับสบายหน่อย เฮ้ยหัวเขาจะขาด
เดี๋ยวรถหนีบ
รถหนีบ เออ ไม่ต้องไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิด
จ๋า
เจ๊เจ๊อย่าไปอวยเขาเห็นหญิงเขาจะขับแบบนี้แหละ
จริงเหรอ
ขับโชว์หญิงใช่
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ให้กำลังใจไปแล้ว
วันนี้เมียไม่มาด้วย
เห็นไหมเนี่ย
เมื่อกี้ให้กำลังใจ
พอเขาเจอผู้หญิงเขาจะขับโชว์
กำลังใจคันเร่งไวมากเลยปั๊ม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 
ไอเด็กเฮีย โอ้โหดูทางเสียเป็ด ไอ้เหี้ยดีแล้วพี่เสือกูชิงตาย ดูทางดิ ดีพี่เสือชิงตายก่อน
ใช่
โอ้ยมันรู้ทันเนาะ
เดี๋ยว
พี่เสือบอกกูอยู่นู่นดีกว่า
ยิ้ม เมื่อกี้กูมาไงไว้ทางทาง
เออ
กูมาไม่รู้จะมายังไงเลยนะ เรามาถึงแล้วครับทุกคน เรามาถึงแล้ว สุดยอดเลย โห ดูวิวครับ ไปดูวิวทิวทัศน์กันดีกว่าครับทุกคน เส้นทางขึ้นมาก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงแต่พอขึ้นมาได้แล้วมันก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากเลยนะครับ ขึ้นมาโดยปลอดภัยทุกลำครับมีของพี่ยิ้มคันเดียวจอดอยู่ข้างล่างเดี๋ยวลงไปเอากลับบ้านครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับโอ้โหนี่เลยที่เราต้องขึ้นมาหาใช่ไหมเจอตัวจริงแล้วครับ เราได้ยินแต่ชื่อใช่ไหมอ่าวันนี้เราได้เจอตัวจริงแล้ว โอ้โห
ขึ้นยากไหม
ก็พอสมควรครับได้อยู่อะได้สนุกได้สนุก
วันนี้ฟ้าใสหน่อยเนี่ย
เออได้ชมวิวเลยครับ เราได้เจอตาเหมียนตัวจริงๆแล้วเราได้ขึ้นมาหาตาเหมียนบนยอดเขาแล้วนะครับ โอ้ยเดี๋ยวพี่จะถ่ายข้างหลังให้ดูนะ เป็นไงครับ โอบกอดแห่งขุนเขา ที่เราได้มาเยี่ยมเยือนนะครับ ชิบหายแล้วทุกคน เพิ่งจะกลับมาถึงบ้าน เห็นกองอะไรไม่กองอยู่หน้าบ้านเหรอ
จะไปตายที่ไหนก็ไป
โอ้โหเสื้อ โอ้โห ทำไมเสื้อผ้าอยู่ข้างนอกวะ คุณ
ไป มาทำไม ไปไกลเลย
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะอีเวน วันเนี้ยจะต้องตบมึงให้ได้
ไปไปก็ไป
เอาเสื้อผ้าของเสื้อของไว้ข้างนอกมา
เอาพนักงานเชิญเลยค่ะคุณอยากไปไหนคุณก็ไปเลยนะคะคุณเชิญคุณไปได้เลย เฮ้ย โดน ไป
อะไร โอ้โหลงรถมาเหนื่อยๆ
เดี๋ยวไปจะขึ้นหิ้งแล้วจะไหว้พระแล้ว ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ไล่ผัวหนีไปแล้วไป ยัง ยังมาเดินทำเหนียมอมยิ้มอะไรไปดิไม่กลัวได้ไงเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
ชิว
เสนียดจันไรโปรดอย่ามาแผ่วพาน
ก็เรียกคุณแล้วคุณไม่ตื่น
ไป ไม่ตื่นก็ไปนู่นเลยนู่นน่ะรักมันมากอ่ะไป
ไปไหน
ไปจะไปไปจะไปไหว้พระแล้ว
ก็อุ้ยก็อุ้ย เฮ้ย
เอาเสื้อผ้าขึ้นรถไปถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้
เฮ้ยคุณอย่าอย่า คุณอย่า คุณ
เมียจ๋าหันหลังฟังผัวสักนิด ที่ผัวลงเดินทางผิด
คุณ
เชิญ
คุณ ไปทุกคนครับ เดี๋ยวไปเอาของมาง้อเมียคนดีกว่า เอาซื้อมาฝาก ซื้อเมียซื้อ
อ่ะ
ซื้อของที่เมียชอบมาฝาก
นี่ คุณจับอย่างนั้นแล้วคุณจะเอามาให้เขาแล้วให้เขาจับยังไง
ไม่ก็นี่ไงโอเคเอาซื้อทุเรียนมาฝากซื้อมังคุดมาอีกอยู่หน้ารถดีกันนะ
ไม่ได้
กินไหมทุเรียนอะ
ผลไม้
นอนในบ้านได้ยัง
เรื่องของผลไม้อ๋อนอนในบ้านอ่ะบริเวณบ้านนอนได้ นินทาคุณนินทาความในใจใช่ไหม
ไปครับทุกคน ไปก่อนครับเที่ยวป่า
ฮะ
อี พี นี้สมัครสมบอมมากเห็นแล้วใช่ไหมว่าคลิปมันสนุกขนาดไหน
ฮะ นินทาใช่ไหมพูดมาดิ นินทาใช่ไหม
ดีแล้วที่คุณไม่ไปทางมันลำบากมากจริงๆอืม
อ๋อไม่ต้องบอกว่าดีนะที่คุณไม่ไป
โอเคครับทุกคนไปครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
แสดงว่า